สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นะในชุดรอบแอบมาพาเพลินของเรานะครับมาพบกับพี่สมาชิกเช่นเคยนะครับสำหรับชุดรอบแอบมาของเราพี่เอาฝากพี่กดถูกใจคนละหนึ่งถูกใจนะครับไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับสำหรับเบอร์โทรนะพี่นะ0808985039นะครับนี่ครับพี่เบอร์โทร นะครับพี่จ๋านี่ครับพี่เบอร์โทรนะ0808985039นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบรายการไหนนะพี่นะสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับ วันนี้นะครับมีอะไรให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับมาเริ่มต้นรายการแรกเลยแล้วกันพี่ สำหรับรายการแรกในชุดนี้นะครับโอ้โหพี่พระเยอะแยะเลยอ่ะวันนี้นะครับนะแต่แบบอาจจะมีไม่เยอะนะครับแต่พระแบบเน้นๆทั้งนั้นเลยพี่ได้มาในชุดรอบเย็นนะอุปคุตเลยเนี่ย นะครับแหมผมก็ชอบชื่นชอบเหลือเกินเลยพี่สำหรับอุปคุตนะ นะครับดูโซนเนื้อได้เลยพี่นะครับนะเป็นโซนเนื้อที่ออกแบบว่าเขาเรียกนะเป็นหล่อโบราณออกพายเงินอ่ะ เนี่ยพี่เนี่ยแต่ตรงฐานเห็นไหมเหมือนจะเป็นพายเงินขึ้นนะเฮ้ยไม่เคยเจอพี่นะครับแปลกเลยนะครับมาได้ในชุดรอบเย็นนี่แปลกเลยพี่ ได้เก่าได้เดิมและได้ธรรมชาติสำหรับอุปคุตนะพี่นะหลังยันไอ้จริงๆอะอุปคุตโซนเนี้ยนี่พี่นะเขาเล่นเป็นวัดหนังนะแต่ถ้าเป็นยันแบบเนี้ยอันนี้จะใช่หรือไม่ใช่อันนี้ก็เขาว่ากันไปอีกแบบนึงนะครับเคยเจอแต่พระกิ่งนะพี่นะที่เป็นตัวยันนะครับเป็นวัดหนังนะ เอา300นะครับได้แน่นอนพี่ราคาเนี้ยนะ300 บาทนะครับสำหรับอุปคุตครับพี่เป็นวัดหนังหรือเปล่ามีตัวหน้าด้านหลังด้วยเป็นพิมพ์ปั้นอ่ะ ลองดูแล้วกันพี่ศึกษาร่วมกันนะครับ ศึกษาร่วมกันแล้วสำหรับองค์ต่อไปนะครับพี่จ๋าองค์ต่อไปเป็นบางขุนพรหม องค์เนี้ยจริงๆอ่ะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พี่เราลองดูเนี่ยบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อไม่ต้องพูดถึงเลยพี่นะครับนี่คือคราบร่องรอยการลงกุอย่างชัดเจน นะครับพี่จ๋านี่คือคราบร่องรอยการลงกุอย่างชัดเจนนะครับสำหรับสมเด็จบางขุนพรหมนะ โอ้เก่าจริงเก่าและเดิมและธรรมชาติเลยล่ะ เห็นไหมเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะเป็นบางขุนพรหมครับพี่นะครับคราบด้านหลังไม่ต้องพูดถึงครับพี่นี่คือคราบเขาเรียกว่าคราบน้ำตาลปี๊บนะครับคราบน้ำตาลปี๊บครับพี่โอ้ยังเก่านะครับเก่าจริงเอา310 บาทนะครับพี่จ๋า310นะครับเนี่ยเป็นราคาแบ่งปันกันนะพี่นะครับในชุดรอบแอบมาของเรานะครับเป็นราคาแบ่งปันกันอันนี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะเอา310นะครับพี่จ๋า310 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาปากกาก่อนนะครับปากกาไม่รู้ไปวางไว้ไหนนะครับเจอแล้วนะครับนะ310นะครับจะได้เอาไว้เขียนนะครับนะเอาไว้เขียนให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะองค์ต่อไปนะครับพี่จ๋าองค์ต่อไปเป็นองค์นี้เลยพี่นะครับนะเป็นรูปหล่อนะครับพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเล็กนะครับไม่ได้รูปหล่อเล็กมาองค์นึงก็พี่นะเป็นของหลวงพ่อกันมั้ย ใช่ไหมใช่หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วไหมพี่นะรูปหล่อเล็กอ่ะอันนี้ก็ยังไม่ได้หาข้อมูลนะด้านหลังก็พี่นะด้านหลังมีอักขระด้วย นะครับอ่านไม่ออกหรอกพี่แต่พระเก่ามากนะครับอ่านไม่ออกหรอกพี่แต่พระเก่ามากนะครับนี่พี่ดูเนี่ยมีการอุดมวลสารด้วยนะเอา300 รูปหล่อเล็กนะครับรูปหล่อเล็กเอาไป300 บาทนะครับพี่ๆรูปหล่อเล็กนะ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะสำหรับต่อไปนะครับนี่ครับพี่สายวัดสะพานสูง นะครับหลวงปู่เอี่ยมครับพี่วัดสะพานสูงนะอันนี้เก่าและเก่ามากเก่าจริงๆนะครับทั้งเก่าทั้งแห้งเลยพี่ไหมทั้งคราบรักที่ย่นนะครับนะร่องรอยคราบรักที่เซ็ตตัวนะครับอันนี้เก่าแห้งย่นและธรรมชาติ เห็นไหมเก่าแห้งย่นและ ธรรมชาติ จริงๆสำหรับองค์นี้นะได้ในราคาแบบแบ่งปันเลยนะ ได้ในราคาแบบแบ่งปันเนี่ยพี่นะนับเอา ไป300นะครับพี่จ๋าพระปิตานะพี่นะ300 บาทนะครับราคาเบาๆผมบอกแล้วราคาเบาแบบเร้าใจล่ะ300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ อันนี้เป็นวัดระฆังครับพี่นะครับพี่จ๋านี่ดูโซนเนื้อเนี่ย สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อโซนคุกกี้นะครับมวลสารจะเป็นเม็ดนะครับพี่มองเห็นอยู่แล้วนี่อันนี้เหมือนเศษพี่ลองดูนะเหมือนเศษจีวรอ่ะ พี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเป็นลายๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่ที่พื้นเห็นไหมเป็นลายๆเหมือนเศษจีวรเลย นะครับเอาที่พูดตามหลักความเป็นจริงเลยพี่นะครับส่องไปที่แว็บเลยเนี่ยเหมือนเศษจีวรเลยพี่ เก่ามาก นะครับองค์นี้นะ เหมือนมีเศษจีวรติดมาด้วยเลยพี่นะครับองค์นี้ผมขอในราคาแบบเขาเรียกอะไรราคาแบบแบ่งปันนะครับในราคาแบบแบ่งปันราคาโปรโมชั่นของเรานะครับมีเศษจีวรเดี๋ยวพี่พิเศษแน่นอนนี่ปูไต่หนอนด้นด้านหลังนี่เห็นชัดเจนมากนะครับปูไต่หนอนด้นด้านหลังเห็นชัดเจนมากครับพี่ นะครับขอราคาโปรโมชั่นนี่ร้อยตัดอย่างชัดเลยพี่เนี่ยเดี๋ยวเม็ดขาวใสเนี่ย นะครับองค์นี้ขอ777 บาทนะครับ777นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่ นะครับพี่จ๋าพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ777นะครับราคาแบบจริงแล้วราคาแบบโปรโมชั่นครับพี่นะราคาโดนใจเลยพี่777นะครับ มันแน่นอนสำหรับราคานี้นะมันแน่นอนสำหรับราคานี้นะครับพระยอดธงนะครับ พี่ดูในดูความเก่าของพระยอดธงอันนี้เป็นพ่อพระใส นะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นพ่อพระใสนะครับนะดูเด่นหน้าตาพระใสเลยเนี่ยพระใสหนองคายนะครับพี่จ๋าพ่อพระใสนะ ผมไม่มั่นใจว่าไม่รู้ว่าเป็นปีไหนแต่พี่รู้ว่าพี่ได้เดิมแน่นอนสำหรับพระใสแบบเนี้ย นะครับพี่จ๋าสำหรับพระใสแบบนี้นะครับพี่ได้เดิมแน่นอนนี่หน้าพระใสเลยเนี่ย นะพระใสหนองคายนะครับพี่จ๋าเนี่ย พระใสหนองคายเอา499นะครับพี่จ๋า499 บาทนะครับพระใสนะไม่มีหรอกพี่นะทั่วไปไม่เคยเจอเลยนะครับพิมพ์นี้นะพระใสหนองคาย499 บาทนะครับนี่ราคาโปรโมชั่นของเรานะครับบอกแล้วพระใสหนองคายนะครับจัดไปดีพี่นะครับนานๆจะได้เจอใช่ไหมนานๆจะได้เจอพี่อันนี้เป็นพระชัยหัวไม่ขีดครับพี่นะครับสังฆราชแพร นี่พี่ดูเนี่ยพระชัยนี่พี่นะหัวไม่ขีดนะครับเนื้อสวยมาก ทั้งสวยทั้งเก่าเลยพี่อันนี้ได้เก่าเลยอ่ะได้ทั้งเก่าได้ทั้งสวยเลยพี่นะครับหัวไม่ขีดนะเอา300นะครับพี่จ๋าพระชัยหัวไม่ขีด300 บาทนะครับพระชัยหัวไม่ขีดนะ300 บาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับเป็นฤาษีนะครับฤาษีอันนี้เป็นฤาษีสายใต้ป่ะพี่ใช่ไหมนะครับเป็นพิมพ์สายใต้นะฤาษีอ่ะ น่าจะเป็นฤาษีพิมพ์เล็กของอาจารย์เจ๊กครับพี่นะอาจารย์เจ๊กเขาแดงนะครับฤาษีสายใต้นะครับหล่อโบราณแบบนี้ทรงนี้ไม่มีที่อื่นเลยพี่นะครับสายใต้แน่นอนนะเอา300นี่ก็ได้มาพร้อมกันนะพี่นะครับนะชุดเล็กชุดเล็กเขาเรียกชุดเล็กเอาไป300 บาทนะครับชุดเล็กนะพี่นะนะครับแล้วก็นี่ครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดครับพี่พิมพ์ชะลูดนะครับอันนี้เนื้อว่านดูง่าย สำหรับพิมพ์ชะลูดที่เราได้มาพี่ลองดูโซนเนื้อเนี่ย นะครับเป็นโซนเนื้อที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะครับนะไม่ลึกลับซับซ้อนสำหรับหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับพิมพ์ชะลูดเนื้อว่าน97เก่า เดิมและธรรมชาติ เห็นไหมเก่า เดิมและธรรมชาตินะครับสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน97นะอันนี้เก่านะครับเก่าและเก่ามากเลยอ่ะ นี่พี่ดูความเก่าเลย เก่าและเก่ามากครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน97นะเอา300บาทนะครับนี่พิมพ์ชะลูดครับพี่แบ่งปันเลย นะครับพี่อยากพิมพ์ชะลูดนะแบ่งปันเลยพี่300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้เป็นบางขุนพรหม นะครับอันนี้ดูง่ายพี่บางขุนพรหมดูคาบเดี๋ยว พี่ดูคาบได้เลยนะครับสำหรับบางขุนพรหมนะ อยู่ในกรอบสแตนเลสนะพี่พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับคาบกูนี่ปึ๊กเลยพี่ส่องไปพี่ก็น่าจะพอมองออกคาบกูเขาดูง่าย นะครับคราบกูเขาดูง่าย นี่พี่ดูคราบด้านหลังเด้นี่คือบางขุนพรหมเลยพี่นะบางขุนพรหมแบบจ๋าๆเลยนะเอา499 บาทนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับ499 บาทนะครับพี่จ๋า499นะครับเดี๋ยวใส่ซองเขียนตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวใส่ซองเขียนตรงนี้เลยพี่499นะครับ499 บาทสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับเป็นพระปิตาหลวงปู่ยิ้มนะครับพี่จ๋านี่เขาลงรักไว้เนี่ยอยู่ในกรอบเดิมนะครับพระปิตาหลวงปู่ยิ้มนะพี่นั้นนะครับอยู่ในกรอบเดิม โอ้พี่เก่ามาก นะครับไม่ใช่เก่าธรรมดาพี่นะเก่ามากหลวงปู่ยิ้มนะเอา300นะครับปู่ยิ้มพี่นะ300 บาทนะครับหลวงปู่ยิ้มครับพี่นะครับแล้วก็สมเด็จองค์เนี้ยพี่นะครับสมเด็จองค์นี้เป็นสมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังครับพี่นะครับพี่จ๋า สมเด็จ หลวงปู่นาคนะพี่นะวัดระฆังนะครับ เนี่ยพี่ดูโซนเนื้อดิ เห็นไหม เนี่ยพี่นะพี่ลองดูโซนเนื้อนะครับนี่คือสมเด็จปู่นาควัดระฆังนะครับเนื้อหาค่อนข้างที่จะชัดเจนและดูง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นปูไต่หนอนด้นการเซ็ตตัวนะครับ โอ้นี่เก่าจริงๆพี่เก่าโอ้โหเก่ามากนะครับ เอา300 บาทนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะเอาไป300นะครับนี่นะครับปู่นาควัดระฆังผมบอกแล้วนะครับราคาแบ่งปันนะเอาไป300 บาทนะครับปู่นาควัดระฆังนะ นะครับแล้วก็ปู่นาคแล้วก็สำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อีกเช่นเคยนะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับนี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่พี่ดูโซนเนื้อเนี่ย นะครับพี่ดูเนื้อวัดระฆังเนี่ยนะครับดูโซนเนื้อได้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับดาวหูใบหน้าเป็นผลมะตูมเลยพี่เห็นไหมนะครับใบหน้าเป็นผลมะตูมเลยพี่นะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่มวลสารนี่สวยมวลสารมีความเก่านะครับมวลสารสวยมวลสารมีความเก่านะครับสำหรับองค์นี้นะพี่ดาจัดไปในราคาที่แบบเบาๆเลยนะ นะครับพี่จ๋าจัดไปในราคาที่แบบเบาๆเลยนะเอาไป350นะครับพี่จ๋า350นะครับสมเด็จวัดระฆังนะ350 บาทนะครับแบ่งปันนะพี่นะครับนะในชุดรอบเย็นนี้รู้สึกว่าจะได้พระแบบดีๆทั้งนั้นเลย นะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะครับได้พระดีๆทั้งนั้นเลยชุดรอบเย็น นี่ครับพี่เนี่ยหลวงปู่ทวดเนี่ย นี่พี่ดูหน้าเนี่ยนะครับนี่พิมพ์พระรอดเนี่ยโอ้โหนี่สวยจริงพี่ดูหน้าดูตาได้เลยดูเข้าโครงเลยได้มาแบบนี้เลยนะครับลองดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติดูไข่ นี่พี่ดูด้านหลังเนี่ย นะครับมีเหมือนนี่ร่องรอยเพชรหน้าทั่งนะครับร่องรอยเพชรหน้าทั่งนะครับด้วยความเก่าด้วยพิมพ์ทรงนะครับและด้วยธรรมชาติพี่นะยิ่งส่องยิ่งสวยยิ่งส่องยิ่งเร้าใจนะครับพี่จ๋ายิ่งส่องยิ่งสวยยิ่งส่องยิ่งเร้าใจครับพี่นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะ เอาไป300 บาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์5ชายครับพี่นะครับลายมุ้งเดิมเลย รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์5ชายครับพี่นะครับพิมพ์ขี้ตานะ5ชาย นี่5ชายครับพี่นะครับ5ชายนี้5ชายสวย5ชายเดิมและ5ชายธรรมชาตินะครับนี่ด้านล่างนี่รอยเดือดในเดือดมาเป็นเม็ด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 เลยพี่เห็นไหมเนี่ยเดือดมาเป็นเม็ดเลยเนี่ยนะครับแล้วโอ้โหพี่ร่องรอยเดือดเดือดดุดันมากนะครับพี่จ๋าเขาเดือดได้ดุดันมากนะครับเอา เนี่ยมีเม็ดหินดินทรายเม็ดกรวดด้วยพี่นะครับเอา499 บาทนะครับสำหรับพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ499นะครับสำหรับพิมพ์ขี้ตา5ชายโอ้โหพี่ราคานี้นะจริงๆไม่มีอีกแล้วนะครับมันเป็นราคาโปรโมชั่นที่ทางเราแบ่งให้นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับนะจบตรงนี้จบแล้วจบเลยนะจ๊ะนะครับมาจบตรงนี้จบแล้วจบเลยนะจ๊ะแล้วก็องค์นี้พี่รายการสุดท้ายและท้ายสุด คาบกูแน่นมากนะครับพี่จ๋าองค์สุดท้ายนะดูเนื้อเนี่ยนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมครับพี่ นี่ดูคาบกูเนี่ย เป็นไตเป็นไข่เลย นะครับพี่จ๋าเป็นไตเป็นไข่เลยพี่ ผมเป็นไงเก่าเก่าสุดๆ เนี่ยพี่ดูคราบได้เลยเก่าจริงๆเก่าสุดๆเลยพี่สำหรับองค์นี้นะครับอันนี้คือบางขุนพรหมครับพี่หนีไม่ออกพระเขาชัดเจนนะครับนะชัดเจนด้วยคราบกรุชัดเจนด้วยคราบธรรมชาติครับพี่นะครับสำหรับองค์สุดท้ายของเรานะครับนี่ชัดเจนด้วยคราบกรุพี่และเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ นานๆจะเจอพี่กล้าการันตีเลยว่านะครับนะราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเอา599 บาทนะครับสำหรับองค์นี้นะ599นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ถ้าสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ